สวัสดีครับ ผมณรงค์ ศรีละสันนะครับอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดครับ วันนี้นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทภาระหน้าที่ของสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน นะครับตามที่ทราบกันอยู่ทั่วไปนะครับว่าสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นมีภารกิจหลักๆอยู่ 2-3 ภารกิจนะครับภารกิจหนึ่งก็คือการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันอยู่ทั่วไปว่าพนักงานอัยการนั้นมีหน้าที่ในการสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องผู้ที่กระทำความผิดต่อกฎหมายนะครับที่พนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนการสอบสวนมาให้พนักงานอัยการพิจารณาอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งก็คือการปกป้องรักษาผลประโยชน์ของรัฐโดยพนักงานอัยการนั้นมีหน้าที่ในการดำเนินว่าต่างแก้ต่างคดีแพ่งนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับรวมทั้งการ ให้ความเห็นให้คำปรึกษาในการตรวจร่างสัญญาให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างๆนะครับรวมทั้งการว่าต่างแก้ต่างในคดีอาญาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นได้ถูกฟ้องเนื่องจากการที่ได้กระทำตามหน้าที่และประชาชนที่เข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งการที่ประชาชนได้ทำตามคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับในการ ช่วยเหลือเจ้าพนักงานทำตามหน้าที่นะครับ อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญนะครับที่วันนี้จะพูดถึงก็คือบทบาทของสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน นะครับบทบาทนี้นะครับกำหนดให้พนักงานอัยการนั้นมีหน้าที่นะครับตามกฎหมาย ในการที่จะให้ความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนนะครับในหลายมิติงานนะครับในมิติที่1นะครับคือการให้คำปรึกษากฎหมายแก่พี่น้องประชาชนที่มีปัญหาด้านกฎหมายอยากจะปรึกษาปัญหากฎหมาย ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับเข้ามาได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดทั่วประเทศนะครับรวมทั้งในสคช.ส่วนกลางและสำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีจังหวัดสาขาที่ตั้งอยู่ตามอำเภอต่างๆนะครับซึ่งรวมแล้วทั้งหมด112สำนักงาน นะครับท่านมีปัญหาปรึกษาท่านมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับไปปรึกษาได้นะครับทุกที่นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการจัดทำนิติกรรมสัญญาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่ยากจนนะครับสามารถเข้ามาขอรับนะครับการปรึกษาและก็ให้พนักงานอัยการจัดทำนิติกรรมสัญญาให้ได้ นะครับหลังจากนั้นก็เป็นการประนอมข้อพิพาทนะครับ คู่กรณีรายใดที่มีข้อโต้แย้งกันนะครับและไม่สามารถตกลงกันได้หากประสงค์จะให้พนักงานอัยการนะครับช่วยเหลือในการเจรจานั้นพนักงานอัยการที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับสามารถที่จะให้การช่วยเหลือในการเจรจานัดหมายคู่กรณีมาพบกับพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะให้ยอมผ่อนผันให้แก่กันนะครับแล้วจะทำสัญญาประนีประนอมยอมความให้แต่ก็ไม่มีการฟ้องคดีต่อศาลต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับในสำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิทั่วประเทศนะครับที่ผมกล่าวถึงมาแล้ว112สำนักงานนั้นสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้มีการรับสมัครทนายความอาสานะครับมานั่งประจำอยู่ที่สำนักงานอัยการจังหวัดต่างๆ เพื่อให้บริการช่วยเหลือด้านอรรถคดีแก่พี่น้องประชาชนนะครับที่ยากจนเดือดร้อนนะครับหรือได้รับความเสียหายหรือมีเหตุอันสมควรนะครับและอยากจะขอให้สำนักงานอัยการจังหวัดจัดหาทนายความอาสาให้ในการแต่งตั้งว่าต่างหรือว่าต่างหรือไปแค่ต่างคดีนะครับก็จะมีทนายความอาสาประจำสำนักงานอัยการจังหวัดนะครับรับดำเนินคดีให้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับชาวบ้านต่างๆนั้นที่มาไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาการจัดทำนิติกรรมสัญญาการประนอมข้อพิพาทนะครับ ประเด็นหนึ่งต่อมานะครับคือการที่สำนักงานอัยการสูงสุดมีบทบาทหน้าที่นะครับดำเนินการตามกฎหมายที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และกฎหมายต่างๆกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานอัยการ อย่างเช่นนะครับในคดีที่พี่น้องประชาชนนะครับอยากจะร้องขอต่อศาลขอตั้งเป็นผู้จัดการมรดกหรืออยากจะร้องขอต่อศาลตั้งผู้ปกครองบุตรหลานนะครับหรืออยากจะร้องขอต่อศาลขอตั้งเป็นผู้รับบุตรบุญธรรม นะครับรวมทั้งการร้องขอต่อศาลให้ญาติพี่น้องที่หายจากบ้านไปหลายๆปี10ปี7ปี5ปีเป็นคนสาบสูญนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้สาบสูญต่อไปหรือรวมทั้งการที่อยากจะให้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งไม่มีความสามารถแล้วเป็นคนไร้ความสามารถพี่น้องนะครับจะได้มีเป็นผู้อนุบาลแล้วจะได้มีการใช้อำนาจของผู้อนุบาลนั้นนะครับไปในการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินหรือในการที่จะเบิกเงินถอนเงินของผู้ไร้ความสามารถมาดูแลรักษาผู้ไร้ความสามารถนะครับให้การให้บริการเหล่านี้ที่พูดถึงนะครับท่านพี่น้องทั้งหมดนะครับพี่น้องประชาชนสามารถไปร้องขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดทั่วประเทศนะครับได้ฟรีไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นทุกวันในเวลาราชการนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนั้นสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับก็ยังมีหน้าที่ในการเป็นกลไกหนึ่งขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตามมติคณะรัฐมนตรีว่าด้วยแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการและยั่งยืนนะครับกล่าวคือกระทรวงการคลังนะครับโดยปลัดกระทรวงการคลังนั้นได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบประจำกรุงเทพมหานครโดยมีท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะครับเป็นประธานอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบประจำกรุงเทพมหานคร และในต่างจังหวัดนะครับก็จะมีท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดทั่วประเทศนะครับเป็นประธานอนุกรรมการก็มีหน้าที่ในการที่จะวางกรอบแนวทางในการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้และมีหน้าที่ในการเป็นตัวกลางนะครับในการเจรจา ลูกหนี้นอกระบบกับเจ้าหนี้นอกระบบให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับในกรณีที่เจรจาได้แล้ว แต่ว่าลูกหนี้เองนะครับไม่มีศักยภาพในการหารายได้มาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ได้ ก็จะมีการส่งต่อไปยังคณะอนุกรรมการฟื้นฟู และพัฒนาศักยภาพการหารายได้ของลูกหนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ต่อไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่สำนักงานคุ้มครองสิทธิ์เราทำอยู่ทุกวันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สนับสนุนรัฐบาลเช่นกันก็คือ การที่พนักงานอัยการนั้นเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศ ที่ได้รับเงินจัดสรรไปจำนวนหมู่บ้านละ 1 ล้านบาท แล้วไปปล่อยให้มีการกู้ยืมเงิน และต่อมาปรากฏว่าเงินเหล่านี้นะครับสมาชิกไม่ชำระคืน หรือคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านได้มีการยักยอกนำไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ขอแนะนำให้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านหรือสมาชิกนะครับ หากมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างนี้ในกองทุนหมู่บ้านของท่านนะครับ ขอให้ท่านได้ไปร้องขอให้สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดทั่วประเทศ 112 สำนักงานนะครับ ได้เข้าไปมีส่วนในการเจรจานะครับ แก้ไขปัญหากองทุนหมู่บ้าน เพื่อให้ท่านนั้นได้มีเงินกลับคืนมาเป็นทุนหมุนเวียนนะครับ ในการจัดการกองทุนหมู่บ้านต่อไป และถ้าหากกองทุนหมู่บ้านใดที่จดทะเบียนแล้ว และไม่มีหนี้ค้างชำระ หรือมีหนี้ค้างชำระไม่เกิน 15%ก็สามารถที่จะขอเพิ่มทุนในล้านที่ 2 ได้ และก็สามารถที่จะขอเพิ่มทุนนะครับในการจัดสรรโครงการประชารัฐตามแนวนโยบายของรัฐต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับ ก็มีช่องทางที่จะให้ได้รับการช่วยเหลือได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ได้ทั่วประเทศทุกวันนะครับในเวลาราชการ พนักงานอัยการยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนครับ สวัสดีครับ